ถ้าคุณอยากจะชนะธุรกิจจีนให้ได้นะ ตอนนี้มีธุรกิจจีนเข้ามาในเมืองไทยเยอะแยะนะ คุณต้องอ่านเกมให้ขาดว่าคนจีนทำธุรกิจยังไง คนจีนก็มี mindset อย่างนี้ที่แตกต่างจากคนไทยเลยนะ ข้อที่หนึ่งเลยคือ เขาจะเรียกลูกค้าก่อน แปลว่าครั้งแรกเขาไม่ได้กะทำธุรกิจนะ ครั้งแรกวัตถุประสงค์แรกของเขาคือการเรียกลูกค้าคือการดึงลูกค้าก่อน คุณสังเกตเห็นว่าเข้าปุ๊บเขาตีหัวก่อนเลยว่าของอันเนี้ยราคาถูกมากก็ทำเพื่ออะไรทำเพื่อเรียกลูกค้า เปิดมาด้วยของราคาถูกเขาไม่ได้กะหวังกำไรจากสินค้าชิ้นแรกนะ แต่สินค้าชิ้นแรกมาเพื่ออะไรอาจจะกำไรน้อยบางมาก แต่เขาเอามาเพื่อเรียกลูกค้าก่อน ไอติมโคนหนึ่งสิบห้า บาท ถ้าไปที่จีนเนี่ยโคนเนี้ยไม่ถึง สิบ บาท เก้า บาทกว่านั่นเอง แต่เขาทำเพื่ออะไร เขาทำเพื่อเรียกลูกค้าเข้ามาก่อน ถ้าคุณไปที่จีนนะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเข้าร้านเขาอะไม่ว่าจะแต่งตัวชุดนั้นมาเต้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลง ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งร้านให้ดูคุณดูร้านพวกหมาล่าของจีนเห็นไหมโอ้ตกแต่งอลังการมีมังกรมีอะไรนะครับข้างหน้าบางทีมีรูปปั้นนะมีคนใส่ชุดมีหุ่นอะไรมา คือทำทุกอย่างเพื่ออะไร เพื่อดึงคนเข้าร้านให้ได้ นี่คือวิธีการคิดของจีน เขาจะไม่ตีคุณด้วยช็อตแรก เขาจะเอาคุณเข้าร้านไม่ได้ก่อน ถ้าคุณเข้าร้านปุ๊บคุณเป็นทรัพย์สินของร้านเขาแล้วนะ เขาจะเปิดไฟทำทุกอย่างให้คุณเข้าร้าน เปิดเสียงเปิดอะไร มีตุ๊กตา มีอะไร ให้คุณเข้าร้านให้ได้ นี่คือสิ่งที่เขาทำจากคนไทยนะ เขายอมขาดทุนช็อตแรกเพื่อได้กำไรช็อตหลัง ถ้าคุณทำธุรกิจจากจีนจะรู้ครับ บางทีเจอกันเนี่ยยังไม่ได้อะไรนะ มีของมาฝากคุณแล้ว มีความสร้างความสัมพันธ์กับคุณแล้ว เจอการประชุมเนี่ยยังไม่คุยเรื่องงาน แต่คุยเรื่องความสัมพันธ์ คือเขาสร้างสิ่งเหล่านี้ก่อนให้กับคนที่จะมาเป็นลูกค้าเขาได้ครับดังนั้นข้อที่หนึ่งเลยของคือสิ่งที่คุณต้องคิดแตกต่างกันเลยคือ คุณต้องดึงลูกค้าเข้ามาให้ได้ก่อน อย่าเรียกว่าเป็นลูกค้าก็ได้นะ เรียกว่าทำไงก็ได้เขารู้จักคุณก่อนน่ะนำมาสู่ข้อที่สองคือ รู้จักแล้วมันจึงเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจครับ อาจจะเป็นข้อเสียเปรียบของเขาที่ประเทศเขามันใหญ่ ประชากรเขามากกว่าเรา ยี่สิบ เท่า ดังนั้นเขาไม่รู้จะไว้ใจใคร ไอ้นี่ก็น่าจะดี ไอ้นั่นไอ้นั่นก็น่าจะดี เขาจึงไว้ใจคนที่รู้จัก คนจีนก็เลยมีการสร้างความสัมพันธ์ เพราะเมื่อเขารู้จักคุณแล้วเขาอยากซื้อของจากคุณ ดังนั้นการที่คุณจะชนะเขาได้คือการสร้างตัวตนออกมา ให้เขารู้จักคุณ ให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักคุณครับ เพราะต่อไปเดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย บริษัทจีนเข้ามาขายของถูก บริษัทนั้นเข้ามาดั้มราคานั้น คุณต้องทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักของบรรดาลูกค้าก่อน อย่าไปคิดว่าโน่นนี่นั่น เอ้ยฉันต้องรวยเงียบๆ เดี๋ยวนี้เงียบไม่รวยแล้วครับ คุณทำออกมาสร้างคอนเทนต์ให้ลูกค้ารู้จักของคุณ คุณรู้สึกว่าลูกค้าอยากรู้ในในตัวสินค้าชิ้นนี้ ลูกค้าอยากรู้เป็นหมอฟันให้ความรู้เรื่องการทำฟัน เป็นคนซ่อมบ้านให้ความรู้เรื่องการตกแต่งบ้านให้รู้ให้รู้เรื่องระบบภายในบ้าน ให้รู้เรื่องการแก้ปัญหาน้ำรั่วในบ้าน นี่คือเอาสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้เอามาทำเป็นคอนเทนต์ มันจะสร้างความ trust เข้าไปมหาศาล และข้อที่สาม ถ้าอยากชนะจีนเลยนะ คุณต้องอ่านใจให้ออกว่าคนจีนทำไง ข้อที่สามเลยคือ คนจีนเขาต้อง test ให้ลูกค้ามั่นใจ คือพอมันขายออนไลน์เนี่ยลูกค้าไม่รู้หรอกครับว่าของดีไม่ดี เขาต้อง test ในแบบที่เรียกว่า neuro marketing คือ test ให้เห็นประจักษ์ neuro marketing จะอธิบายมานานนะ แต่จะบอกแค่ว่าสมองมันมีสองอย่าง สมองคิดเร็วกับสมองคิดช้า สมองคิดช้าต้องมานั่งอธิบายตรรกะเหตุผล แต่สมองคิดเร็วคือสมองที่พูดปุ๊บเข้าใจเห็นภาพโดยทันที ตอนที่ผมไปเรียนจีนเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าจะพิสูจน์ว่าแก้วน้ำเนี่ยมันกันความร้อนทำยังไง ถ้าเป็นคนโดยทั่วไปอ๋อเราก็จะบอกถึงปริมาณความหนาของฉนวนสามารถกันความร้อนได้ก็บอกว่าไม่ใช่ วิธีการคือเอาแก้วน้ำร้อนมาแก้วหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็เทน้ำเดือดไปเอาประหลอดเสียบแล้วก็เอามาแนบหน้าให้ดูครับเอามาแนบหน้าผู้หญิงสวยๆหรือว่าเด็กตัวเล็กๆอะถ้ามันแนบหน้าเด็กได้มันแนบหน้าผู้หญิงได้แปลว่าอะไรแปลว่ามันทนความร้อนได้ประหลอดเขียนร้อยองศาแต่เอามาแนบหน้าได้แปลว่าอะไรเพราะว่ามันมันไม่ร้อนครับนี่คือสิ่งที่เขาต้อง present กระเป๋าในที่มันกันน้ำที่มันกันน้ำได้จุ่มน้ำเลย มันกันรอยขีดข่วนได้คัตเตอร์มากรีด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 เลย คนทำเรื่องนี้เก่งเนี่ยนะนอกจากจีนแล้วนะอีกคนหนึ่งคือสตีฟจ็อบส์สตีฟจ็อบส์นี่เจ้าพ่อเรื่องนี้เลยนะครับเขาจะบอกว่าเขาสามารถเก็บเพลงทั้งหมดในโลกเนี่ยนะครับเป็นพันๆเพลงเนี่ยอยู่แค่ iPod เล็กๆชิ้นนี้ก็ทำไมครับเปิดขึ้นมาปุ๊บหยิบ iPod ออกมาจากกระเป๋าเล็กๆ ตรงข้างกางเกงยีนเขาฟึบนี่คือสิ่งที่บรรจุเพลงเห็นปะภาพมันทั่วโลกมันเห็นชัดด้วยภาพนี้แล้วเขาจะบอกว่า MacBook Air มันเล็กมากๆ มันเป็นโน้ตบุ๊กที่บางมากๆทำไงเรียกเด็กมาหยิบเปิดมาเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตอนนั้นเรียกว่า MacBook Air นี่คือการโชว์ภาพภาพเดียว แล้วมันเข้าใจไปทั้งหมดเลย นี่คือการเล่นไปอยู่ที่ Neuro Marketing ครับ ร้านไอติมของจีนเห็นไหมเป็นรูปอะไรตุ๊กตาหิมะตุ๊กตาหิมะแสดงสื่อถึงอะไร ความเย็น ความสบายความเย็นเห็นปะนี่คือการใช้ Neuro Marketing เข้ามาครับงั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะชนะจีนเอา สาม ข้อนี้ไปใช้ครับ